อุกเทสุรมิตฉันติ เมื่อเกิดเหตุโกลาหลย่อมต้องการคนหนักแน่น มาแล้ว เมื่อเกิดเหตุโกลาหลย่อมต้องการคนหนักแน่นเมื่อมีเรื่องราวลึกซึ้งย่อมต้องการบัณฑิตเมื่อมีข้าวน้ำสมบูรณ์ย่อมต้องการคนที่รัก เพราะนั้นทุกวันนี้ ยิ่งโกลาหลเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับเรื่องของการค้าการขายธุรกิจแบบนี้แล้วทีนี้เขาก็สื่อเขาก็ส่งอาวุธ ของเขามาฝังไว้กับพวกเราเรียบร้อยเลยโฆษณาง่ายเลย นะแม้แต่ในอรรถกถานะก็ยังกล่าวไว้เลยว่า ต่อไปในการข้างหน้า อรรถกถาที่พูดไว้เป็นพันปีนะ คนทั้งหลายจะหลงคำโฆษณา เป๊ะเลย เขาพูดไว้เป็นพันปีแล้วนะ จะหลงคำโฆษณา ภาษาบาลีมันใช้คำว่าสยังคาโฮ สยัมคาโฮ แปลว่าจะหลงคำโฆษณาก็คือ หลอกลวงไปเรื่องไม่จริงก็ช่างเรื่องไม่จริงอยากให้ทะเลาะกันไม่ยากหรอก ถามเรื่อง อยากให้ทะเลาะกันจำวัสการพราหมณ์ได้ไหมพราหมณ์เขาไปยุให้กษัตริย์ลิจฉวีแตกกันนะ เขาจะถามง่ายๆยุง่ายๆเรื่องถามเรื่องธรรมดา กูพนาวันนี้กินข้าวกาอะไร บอกโอ้ยวันนี้กินกับมาม่า อุ้ย เอ้า ทำไมไม่ชีกินโอ้ยมีแต่หมูแต่ไก่ทั้งนั้นเลยแค่นี้เอาไว้แค่นี้พอ ไม่ต้องอะไรต่อเดี๋ยวขอให้ทำกระแสปฏิจจสุบาทให้มันเกิดสักกระเพื่อมเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันสะเทือนไปถึงดวงดาวเองเด็ดดอกไม้ดอกเดียวนั่นแหละ นะมันจะเป็นธรรมชาติเป็นงั้นเองนะเนี่ย พอนึกภาพออกแล้วเพราะนั้นเราต้องการคนหนักแน่นเมื่อต้องการเกิดเหตุโกลาหลเนี่ย เหตุการณ์อย่างนี้เกิดก็เหมือนคุโยมบ้านั่นแหละ นะเพราะงั้นเราอย่าให้ค่าอะไรมากถือว่าเป็นเรื่องของเด็กๆไปเป็นเรื่องของยุคสมัยกันนะ อย่าให้ค่าแล้วก็อย่าไปจิตอย่าไป เงี่ยโสดอยากจะฟังนะ ถ้ามันเงี่ยโสดอยากจะฟังนะเดี๋ยวพอมันได้ยินปั๊บล่ะ มันหูได้ยินหรือกูได้ยินนะ ไม่เหมือนกันนะ
อ่าค่ะมันจะเป็นกูได้ยิน
ไม่เหมือนกันนะ ถ้ากูได้ยินแล้ววุ่นวายแน่แต่ถ้าหูได้ยินนะหูมันมีหน้าที่ได้ยิน
ค่ะ
มันไม่ได้ตัดสินเรื่องผิดเรื่องถูกเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่อง บุญเรื่องบาปอะไรกับใครหรอก มันหน้าที่ของมันคือมันได้ยินเพราะมันเป็นอายตนะในการเชื่อมต่อมันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเป๊ะเลย สัจจะมีอยู่หนึ่งเดียวเนี่ยจำคำนี้ที่พูดไปไว้ก่อน คือการได้ยิน แล้วเขาดับแต่นี่หูมันดับไปตั้งนานแล้ว แต่กูนี่เดี๋ยวมันเจ็บใจมันว่ากูเดี๋ยวมึงเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยววันหนึ่งต้องจนได้แหละกูเดี๋ยวน่ะเป็นผอซะด้วยเดี๋ยวเธอมึงเถอะอีกคนนี้ว่ากู มันเนี่ย แล้วปัญหามันก็เกิดเพราะงั้นเรามัน ถ้ารู้แต่ว่าไม่รู้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ถ้ารู้มากๆนะมันจะไม่สนใจมันจะปล่อยวางอุเบกขาจนไฟไหม้โลกก็ช่างหัวมึงเถอะไม่ใช่โลกกูคนเดียวหรอกนั่นแหละ บางทีมันใจดำนะมันใจแข็งนะทำไมพระนะ เจริญค่ะเชิญ
ตรงนี้เลยค่ะ ตรงปล่อยวางชนิดว่าไฟท่วมโลกใช่ไหม
อ๋อ
หมายความว่าประเด็นตรงคำว่า ปล่อยวางกับปล่อยปละละเลย มันยังไงอะคะ
คนละเรื่องกันมันปล่อยแบบอันธพาลอันนั้นน่ะปล่อยปละละเลยถ้าปล่อยวางนี่คือมันแบกไม่ไหวไม่ชี หมายถึงว่าเราช่วยเต็มอัตราเต็มที่แล้วแต่ในความหมายจริงๆขอโทษค่ะในความหมายคำว่าปล่อยวางนี่อุเบกขาเนี่ย อุปอิขะ แปลว่าเพ่งดูอยู่มันไม่ได้ปล่อยทิ้งนะเพ่งดูอยู่ว่าทำยังไงจะจังหวะไหนที่คอยช่วยเหลือที่จะคอยช่วยได้แต่ว่าเมื่อทำอะไรยังไม่ได้นะมันเพ่งดูอยู่เพราะฉะนั้นคำว่าปล่อยวางภาษาคนไทยอะเข้าใจอันนี้ผิด99%% เลยเข้าใจว่าอุเบกขานี่คือการ ไปเรียกว่าปล่อยวางซะเนี่ยเพราะว่าเรียกว่าปล่อยวางไงเพราะมันไม่รู้จะแปลยังไงไปแปลว่าปล่อยวางคนก็เลยเข้าใจว่าโอ้ช่างหัวมันเถอะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ งั้นอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าพรหมวิหารนะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มีโครงการช่างหัวมันค่ะ
ช่างหัวมัน
มีโครงการช่างหัวมันรู้สึกอยู่แถวประจวบค่ะ ก็ ประเด็นเนี้ย เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์อะไรอ่ะเป็นผู้ ถึงธรรมใช่ไหมคะทีนี้ประเด็นนี้กับ ท่านพุทธทาสก็พูดบ่อยๆ ไม่ใช่เห็นของท่านพุทธทาส
คือไอ้ลักษณะการพูดที่พระองค์ดำริหรือว่าตรัสอย่างนั้นน่ะ พระองค์จะมีอะไรบางอย่างอาตมาไม่ได้รู้โครงการนี้นะ
ค่ะ
ก็จะมีองค์ความหมายถึงซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในนะแต่ไม่ได้หมายความว่าโครงการนั้นน่ะ ช่างหัวมัน ฉันเลิกทำแล้วฉันไม่เอามันไม่ใช่อย่างนี้สิ
ใช่ค่ะ
พระองค์ก็ยังทำดำริติดต่อสารต่อคนสารต่อแล้วแสดงว่าความหมายจริงมันไม่ใช่ความหมายแบบ
มันมีนัยยะ
มันมีนัยยะซ่อนอยู่เอาโยมอมราว่าอะไรคะ
พอดีจะเสริมเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเอาเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยพอเราปฏิบัติธรรมแล้ว เราจะรู้สึกขัดแย้งกันว่า เราจะยังช่วยโลกช่วยประเทศชาติอยู่ไหม อย่างเช่น กรณีที่เขาจะโหวตเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เขาบอกว่าให้ร่วมลงชื่อคัดค้าน ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราปล่อยวางก็คือไม่สนใจหรอกช่างมันเถอะมันลูกหลานไง แต่ถ้าเราไม่ปล่อยปละละเลย อย่างที่แม่ชีวันนั้นสนับสนุนมาว่า เราก็ร่วมลงชื่อโหวตไป แต่ที่ถ้าผลมันแพ้สมมติว่ารัฐบาลเขาบอกเอาเข้าเราก็ต้องอุเบกขาใช่ไหมคะ ก็คือเราทำอะไรไม่ได้
คือถ้าเรายังทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เราก็หาอุเบกขานี่คือรอจังหวะว่าเมื่อไหร่จะหาวิธีจะแก้ไขจะช่วยเหลือได้เขาจึงเรียกว่าอุเบกขาอุเบกขานี่มันแปลตามตัวจริงๆนะมันแปลว่าเพ่งดูอยู่ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละทิ้งนะเพ่งดูอยู่ในการที่ว่าในสิ่งนั้นที่กำลังหาเช่นไอ้คนนี้มัน ทำยังไงมันก็ไม่เป็นคนดีสักทีเราก็หาวิธีจะหาอุบายทำยังไงเนาะจะช่วยเหลือเขาได้อะไรนั่นลักษณะที่กำลังอยู่ในตรงนั้นน่ะในหน้าที่งานตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าเพ่งดูอยู่ คือมันไม่ได้ปล่อยแบบช่างหัวมันเถอะไม่ได้สนใจเลย แต่ว่าถ้าเราช่วยได้เราช่วยแล้วไง แต่มันเหลือวิสัยเราแล้วมัน
เหลือวิสัยอย่างที่บอกว่าอย่างสมมุติเขาก็โหวตอันนี้ไม่ได้ตามต่อนะคะว่าตกลงว่าเขาผ่านไหมที่ว่าเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาให้เด็กวัยรุ่นเนี่ย เพราะว่ามีเด็กหลายชุมชนเลยที่บอกสูบแล้วเท่ดีเขาก็สูบกันเป็นเยอะๆเลย ทีนี้มันไม่ได้ตามผลว่าโหวตเอาเข้าไม่เอาเข้าไม่ทราบใครทราบบ้าง อย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเขาเอาเข้าเราก็ ต้องวางเฉยใช่ไหมคะเพราะเราทำอะไรไม่ได้
ตรงนี้ไม่มีความรู้แต่ว่าถ้าพูดแบบพระนะ สิ่งใด ทำแล้วเป็นโทษ เสียผลประโยชน์เป็นโทษทั้งแก่เราด้วยทั้งแก่ผู้อื่นด้วย สิ่งนั้นไม่ควรทำไม่ดี สิ่งนั้นไม่ดีเพราะว่าอะไร ถ้าเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ถ้าสติปัญญามันเจริญขึ้นมาโอ้เฉลียวฉลาดแสดงว่า ก็น่าให้สูบเนาะแต่ถ้าสูบแล้วจะเป็นมะเร็ง งบประมาณก็จะเปลือง บุคลากรก็จะโอ้ยวุ่นวายสารพัดแสดงว่ามันเป็นผลเสียต่อประเทศชาติระดับประเทศชาติก็ไม่ควรจะให้ปล่อยผ่าน
แต่แล้วเราทำไม่ได้อะเพราะว่าสมมติรัฐบาลนี้เขาโหวตผ่านไปอย่างเงี้ย
อ่า
เราอย่างเงี้ยเราค้านไปแล้วแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง
อ่า ใช่อย่างนั้นเขาเรียกว่าปล่อยวางได้ค่ะได้
ต้องอุเบกขา
อ่า
ตกลงมันผล หมายความว่าผ่านไม่ผ่านก็ไม่ได้ แล้วมันมีอีกหลายเรื่องที่เราอยู่เหนือการควบคุมของเราอะค่ะ
คือ
คือมันต้องอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลทีนี้เราในทางโลกเนี่ยทางธรรมก็จะเอาทางโลกก็จะต้องอยู่เนี่ยบางครั้งมันก็ ทุกข์ก็คือต้องปล่อยใช่ไหมคะ
คือเราแบกไม่ได้นะ โยมถ้าสมมติเราไปแบกอารมณ์ตรงนี้ไว้ถ้าเราไปแบกอารมณ์อันนี้ไว้แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่รีบปล่อยแบกอารมณ์ตรงนี้เราจะเป็นทุกข์เพราะว่าเราคิดทั้งที่เราคิดดีคิดเป็นกุศลนะแต่ว่าเรากลับเป็นทุกข์ นี่แหละคือผลเสียของการที่ไม่ปล่อย เราก็เลยต้องปล่อยวางแต่ไม่ได้หมายความถึงว่าปล่อยปละละทิ้ง มันต่างกันนะระหว่างปล่อยวางมันมีอุเบกขากับอัญญานุเบกขามันมีสองอัน อัญญานุเบกขาแปลว่าเฉยโง่ เนี่ยที่เรียกปล่อยปละละทิ้งอ่ะภาษาบาลีมันใช้คำว่าอัญญานุเบกขา แต่ภาษาถ้าอุเบกขานี่ไม่ใช่ ปล่อยแบบ ไม่ใช่เฉยโง่แต่ว่าปล่อยแบบ เพื่อไม่ให้ตนเนี่ยต้องมานั่งร้องไห้ ในเรื่องนั้น เราก็อยากช่วยเราก็ปรารถนาดีแต่ว่าพอเรานั่นไม่ได้เราเสียอกเสียใจร้องไห้ที่เราทำไม่ได้อย่างเงี้ย แสดงว่ามันผิดหลักธรรม เพราะว่าธรรมมันต้องอยู่สงบเป็นสุขไม่ใช่ไปอยู่ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
ยกตัวอย่างเคส ที่อยู่รอบตัวแม่ชีอะค่ะ สมมติว่าไม่ใช่สมมติไอ้แม่ชีอยู่ตรงเนี้ย ญาติโยมก็มากันเยอะเลย แต่ว่าที่น้องญาติที่เรารัก ที่เราห่วงใยเขาอยู่ แต่เขายังไม่ได้เข้ามา อย่างจริงจังอะไรเงี้ย เราก็ เฝ้าดูอยู่
ใช่เฝ้าดูอยู่มีโอกาสทำยังไงช่วยเหลือแนะนำอะไร นั่นแหละเราอยู่ด้วยอุเบกขาเราคือถ้าเราร้อนรน มันก็ร้อนฟรีอะเนาะ มันก็ร้อนฟรี
แล้วก็ ไปทำให้เขาหงุดหงิดรำคาญด้วย
ก็ไม่ได้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งก็ผู้ปฏิบัติธรรมระวังอยู่อย่างหนึ่งอาตมาผ่านขั้นตอนพวกนี้มามันถึงกล้าพูดจึงกล้าจึงรู้ พอเป็นเราเป็นคนปฏิบัติธรรมนะเนี่ยบางทีเราเป็นตัวปัญหาเลยนะ เราปฏิบัติธรรมพอเห็นเขาไม่ปฏิบัติธรรม เราไม่สูบบุหรี่ เพราะไอ้นี่มันสูบบุหรี่ไอ้คนสูบมันไม่ทุกข์นะไอ้คนไม่สูบเป็นทุกข์แทบตาย มันฉลาดมันฉลาดหรือมันง่าวก็ไม่รู้แหละนะ <laughs> เพราะนั้นเราว่าระวังเขาว่าปฏิบัติธรรมแล้วสังเกตไหมว่าผู้ปฏิบัติธรรมนี่ทำไมจึงขัดแย้งกันมากทะเลาะกันมาก เพราะว่าฉันเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไง ก็เลยฉันดีกว่าแกน่ะ ฉันน่ะมีศีล8นะเนี่ยแกแค่ศีล5ฉันเข่งกว่าแกนะฉันไม่กินเนื้อด้วยนะเนี่ยเข่งกว่าศีล8อีก ก็มันเอามีเอาฉัน เราอ่ะพระพุทธเจ้านี่ตรัสทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ไม่ พยายามวางภาระหนักขันธ์ทั้งห้าไปของหนักเนื้อบุคคลนั่นแหละแบกของหนักพาไปการแบกของหนักเป็นทุกข์ในโลกวางของหนักเป็นสุขและไม่หยิบฉวยเอาของหนักอื่นขึ้นมาอีก ระวังนะหยิบของหนักอื่นขึ้นมาอีกต้องระวัง สาธุ เพราะว่าของหนักอื่นพอหยิบขึ้นมาอีกเนี่ย พอปฏิบัติไป อาตมามีเพื่อนแยะ นะบางคนเนี่ย บางคนบางท่านนี่ปฏิบัติจนสมาธิจนสามารถรู้ใจผู้อื่นนี่ โอ้เป็นทุกข์มากกว่าเราอีกพวกรู้ใจผู้อื่นไม่ชี
ไม่รู้ไป
ไม่รู้นะดีแล้ว เหมือนมนุษย์อยากเหาะได้นะถ้าเหาะได้นี่เสร็จเลยนะทีนี้ โอ้โห
ไม่เห็นทุกอย่าง
ทุกอย่างทีนี้ไม่รู้จะคุมยังไงเลยประตูหน้าต่าง ดีที่เหาะไม่ได้นะมันโชคดีแล้วการรู้ใจผู้อื่นมันเหมาะสำหรับพระอริยเจ้าผู้หมดกิเลสแล้วท่านไม่ไปดูใครหรอก แต่มันไม่เหมาะสำหรับ ปุถุชน